กลับเข้าสู่ช่วงของ Stock Insider ค่ะคุณผู้ชมคะดัชนีตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะสวิงตัวค่ะบางวันก็ปิดยืนเหนือ 1,600 จุดบางวันก็ปิดต่ำกว่า 1,600 จุดนะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาปิดที่ 1,603 จุดนะคะสำหรับกลยุทธ์ในการลงทุนสำหรับสัปดาห์หน้าจะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีเดี๋ยววันนี้ทำการบ้านไปพร้อมๆกับนักวิเคราะห์นะคะเราจะมาดูภาพของดัชนีกันแนะนำหุ้นเด่นพร้อมเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นในช่วงท้ายของรายการนะคะเราอยู่ในรายการกับเราตอนนี้นะคะผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะคุณประกิตสิริวัฒนเกตค่ะคุณประกิตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดัชนีหุ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็สรุปวันศุกร์ปิดยืนประมาณ
ครับ
1,600 นิดๆนะคะสัปดาห์หน้าค่ะคุณประกิตประเมินยังไงคะน่าจะเป็นไปในทิศทางไหนต่อคะ
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองกันที่ภาพสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันก็ ค่อน <coughs> ข้างเป็นไป ตามสถิติพอสมควรนะครับตามสถิติคืออะไรก็คือมันจะมีช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับเป็นปกติอยู่แล้วนะครับที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยจะไม่ค่อยได้ไปไหน
ค่ะ ค่ะ
แกว่งในกรอบแคบนะครับสถิติ 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มักจะมีการเคลื่อนไหวในกรอบแคบเนี่ยเหลือบวกเพียงแค่เล็กน้อย 0.3 ถึง 0.4% มูลค่าการซื้อขายเนี่ยมันจะหายไปจากภาวะปกติเนี่ยประมาณสัก 30% ได้
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับก็คือเฉลี่ยของเมื่อเดือนมกราคมเนี่ยมันจะอยู่เกือบ 50,000 ล้าน ปรากฏว่าช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นเทรดกันว่าวันละแค่ 40,000 ล้านนะครับเห็นไหมฮะมันก็จะหายไปประมาณสัก
ค่ะ
10,000 ล้านได้ ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นไปตามที่สถิตินะครับเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันเลยยังไม่สามารถเอามาชี้ชัดอะไรได้มากนักเพียงแต่ว่าผมก็ค่อนข้างมีความกังวลกับการขายทำกำไรเมื่อวันอังคารพอสมควร อาจจะเป็นไปได้ว่าขายเพื่อ
ค่ะ
ไม่อยากถือหุ้นในช่วงตรุษจีนก็ได้นะคนจีนบางคนเขาถือนะครับว่าเอากำไรก่อนจะได้กำไรทั้งปีนะครับก็มันมีการปรับลดลงเมื่อวันศุกร์เมื่อวันอังคารที่ยังจำได้คือ20กว่าจุดภาพตรงนั้นเนี่ยมันยังไม่หายไปมันยังเป็นภาพลบอยู่เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเนี่ยผมมองว่ามันก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงละ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าอินเด็กซ์เราปรับตัวลดลงต่ำกว่า 1,597 เนี่ยก็แปลว่าไอ้สิ่งที่เกิดภาพลบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันน่าจะชัดในสัปดาห์หน้ามากขึ้นก็อาจจะมีโอกาสลงต่อเนื่องได้
ค่ะ ค่ะ มีโอกาสลงต่อเนื่องได้นะคะเดี๋ยว
ใช่แต่โชคดี
ค่ะ
อย่าพึ่งนะ
ค่ะ
<laughs> อย่าพึ่งสรุปก็คือแต่โชคดีก็คือเมื่อคืนเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นไปอย่างที่คาดหมายนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยต่อเวลาไปอีก คือจริงแล้วยังคุยกันไม่รู้เรื่องระหว่างกรีซกับทางด้านของทอยก้านะครับทอยก้าก็ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
เรื่องของกรีซ ค่ะ
IMF Eurogroup แล้วก็ ECB คือเขายังคุยกันไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
เพราะว่ากรีซเองก็อยากจะให้อะไรครับหนึ่งตัดลดทอนหนี้ลงมานะครับคือประนอมหนี้ด้วยการ haircut ไปบางส่วน แล้วก็อย่างที่2คือให้ลดในเรื่องของมาตรการรัดเข็มขัด
ค่ะ
หรือลดเงื่อนไขหลาย ๆ อย่างลงไปนะครับซึ่งทางด้านยุโรปไม่ยอม นะครับตอนนี้เนี่ยก็ยังเจรจากันไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นพอไม่เสร็จเนี่ยแต่ปรากฏว่ากรีซเนี่ยเขาจะมีเงินชำระหนี้เนี่ยได้ถึงแค่เดือนหน้า
ค่ะ
แล้วโครงการณปัจจุบันเนี่ยมันจะหมดอายุลงในสิ้นเดือนนี้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยุโรปก็เลยทำยังไง ก็แก้ปัญหาด้วยการยืดโครงการออกไปก่อนอีกสัก 4 เดือนถึง 6 เดือนนะครับก็ยืดออกไปก่อนระหว่าง 4 เดือนนี้ก็คงมีการเจรจากันอีกรอบหนึ่งนะครับก็เจรจากันไปเรื่อยๆก็แปลว่าเรื่องยุโรปณจากนี้ก็คือจะถูก
อืม
freeze ไปละสบายใจได้นะครับก็ sentiment ตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันก็คงทำให้เช้าวันจันทร์เนี่ยเราปรับเพิ่มขึ้น เปิดโดด แต่เปิดโดดในที่นี้เนี่ยถ้ายืนเหนือประมาณสัก 1,610 จุดได้ หรือว่าสามารถปิดทรงตัวได้พันแถว 1,610 จุดนะก็สบาย โอกาสขึ้นต่อมันก็มี แต่ถ้าวันจันทร์เนี่ยอุตส่าห์มีเรื่องดีๆเข้ามาแล้วเราแค่เปิดโดด แล้วกลับโดน take profit อีกผมว่างานนี้ก็เรื่องยาวแล้วแย่
ค่ะถ้างั้นมาดูกราฟประกอบนิดนึงได้ไหมคะสมมติว่าเปิดกระโดดจริงๆสัปดาห์หน้านี่เราจะมีโอกาสผ่าน1620ไหมคะ
ครับ คืออย่างที่บอกถ้าเปิดโดดมันจะมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่บริเวณ 1,610 จุด
ค่ะ
1,610 นะฮะผม
แค่ 7จุดเองเหรอคะ
ใช่ก็เนี่ยจุดสูงสุดของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับจุดสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณสักอะไรครับ
ค่ะ
1,609 จุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แค่กลับขึ้นไป test จุดสูงสุดของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับถ้า test แล้วผ่านแล้วแล้วก็ปิดตัวเหนือระดับนี้ได้เนี่ยจบละ
จบแล้วคือ
ภาพมันก็จะดีขึ้น
ภาพจะดีขึ้นก็คือเราจะยกการเทรดขึ้นไปข้างบนอย่างนั้นเหรอคะ
ภาพจะดีขึ้น ใช่ใช่มันก็แปลว่ามันก็สะท้อนว่าแรงซื้อเนี่ยกลับมานะครับกลับมาจากตรุษจีนก็เข้ามาซื้อต่อ
อ๋อ อันนี้สมมติฐานแรก
ใช่แต่ถ้าสมมุติว่าเราเปิดโดดแน่นอนอ่ะเปิดโดดแต่ปรากฏว่าเปิดโดดแล้วที่บริเวณสัก 1,610 จุดเราไม่ผ่าน
ค่ะ
และสุดท้ายแล้วปิดตัวลงมาต่ำกว่า 1,610 จุดหรือว่าใกล้ๆ
ค่ะ
1,600 อีกครั้งนึงเนี่ยก็แปลว่ามีคนรอขายอยู่เยอะมาก
อืม
มีเรื่องดีๆเข้ามาแล้วเขาก็ไม่ซื้อเขาก็รอขายแบบนี้เนี่ยมันชัดเจนเลยว่างานนี้ตายแน่
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะในวันจันทร์เนี่ยก็เป็นวันอะไรที่เราต้องติดตามดูถ้าถามผมตอนนี้ว่าผมคิดว่าจะไปหัวหรือก้อยมากกว่ากันเอาตอบตรงๆไหม
ค่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่ได้ต้องฟันธงหน่อย
คือถ้ารู้ก็ไปเทสเองแล้ว
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นสมมติฐานแรกสมมติ
ประเด็นก็คือว่ามันบางวันเนี่ยมันก็รู้บางวันมันก็พอเดาได้ว่ามันจะซ้ายหรือจะขวา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่บางวันเนี่ยมันต้องรอทรายไงมันต้องรอสัญญาณซึ่งผมมองว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้เนี่ยคงต้องรอสัญญาณก่อน
ค่ะ ค่ะ สมมติฐานแรกเปิดกระโดดปิดต่ำกว่า 1,610 หรือ 1,600
เอาเป็นว่าสมมติฐานแรกที่ผมสรุปให้นะสมมติฐานแรกเปิดโดด
ภาพไม่ดี เปิดโดด
แล้วปิดยืนได้ที่บริเวณที่เปิดโดดนั่นแหละนะครับแถวสักประมาณ 1,610 จุดถ้ายืนได้แถวโซนนี้นะ
คือผ่านแนวต้านนี้ไปได้
หรือยืนแถวๆนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องลงเอาเป็นว่าไม่ปิดต่ำกว่าเปิดอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมว่ามีโอกาสขึ้นต่อสูงนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าวัน จันทร์เนี่ยมันเปิดโดดแล้วมันปิดต่ำกว่าที่เปิดเนี่ยก็ใช่ละก็ยังมีแรงขายที่รอถล่มตลาดอยู่
จันทร์ ค่ะ
ซึ่งไอ้คำว่าแรงขายนี่เนี่ยมันมีหลาย
ค่ะ
ขานักลงทุนต่างชาติเนี่ยผมไม่ค่อยกลัวหรอกเพราะว่าขานี้ก็คงเน้นไปทางด้านขายแล้วก็เดี๋ยวก็สลับมาซื้อ
ค่ะ
แต่ขาที่กลัวเนี่ยก็คือกลัวขาสถาบันในประเทศ ขาสถาบันในประเทศเนี่ยมันมีอยู่สองขาย่อย
ค่ะ
ขาแรกก็คือพวก trigger fund trigger fund ที่ออกเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยมันมีอยู่ประมาณสัก9กอง
ยังไม่ปิดกองกันเหรอคะ
2กองเพิ่งปิด2กองปิดไปแล้วเหลืออีกตั้ง7กองมันยังไม่ปิดเลยเนี่ยแต่ทั้งถามว่าทำไมไม่ปิดจริงๆแล้วเขาทำถึงเป้าแล้วกำไรนะครับแต่เขาก็ยังโฮต่อไปเรื่อยๆอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมกลัวว่าถ้าตลาดมันมีปัญหาเนี่ยพวกนี้ก็ต้องรีบชิงปิดขายลงมาก็จะเป็นตัวซ้ำสถานการณ์ตลาดนะครับอีกขาหนึ่งก็คือพวก LTF ที่ครบกำหนด5ปี
ค่ะ
ที่นี่ก็ยังไม่ได้ขายเลยคุณหมวยขายหรือยังยังผมก็ยังไม่ขายนะครับเพราะฉะนั้นแต่ถ้า
ค่ะ ยังค่ะ โอ้ยไม่ขายมือถือตลอดไป
สถานการณ์ไม่ดีนี่ผมก็ไม่อยู่เหมือนกันนะครับเพราะปีนี้มันมีความเสี่ยงเยอะนั้นโดยรวมแล้วก็ยังต้องกลัวอยู่2เรื่องนี้อยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็ยังเป็นปัจจัยเสี่ยงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นดัชนีแนวรับของวันจันทร์ค่ะก็มีแนวรับอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ 1,600 ถ้วนๆได้ไหมคะ
1,597 หลุดจากนี้ก็ ตัวใครตัวมัน
ค่ะ 1,597 ส่วน
ไม่ได้ให้รับนะให้ดู
ค่ะ ให้ดู
ถ้าหลุดจากตรงนี้ก็แย่
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องติดตามสถานการณ์ต่อนะคะส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,610 จุดนะคะ
มันไม่เชิงเป็นเรียกว่าแนวหน้าน่ะมันเป็นแนวที่อยากให้อยู่ค้างแถวๆนี้
ค่ะ
ถ้าดัชนีเนี่ยปิดตัวค้างแถวนี้แปลว่าผมกำลังจะมองว่าเฮ้ยแรงซื้อมันเริ่มกลับเข้ามา
ค่ะ
แรงซื้อกลับเข้ามาแบบนี้ผมว่ากล้าใส่ละนะครับ
ค่ะส่วนการกำหนดกลยุทธ์ในสัปดาห์หน้าล่ะคะควรจะกำหนดยังไงถ้าเรายังคงต้องรอสัญญาณแบบนี้เราก็กำหนดไม่ถูกสิคะคุณประกิตคะ
คือสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายนะครับของการประกาศผลประกอบการนะครับผมเชื่อว่า
ค่ะ
ตลาดจะได้เห็นข้อเท็จจริงเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะครับผมกำลังแปลกใจอยู่เรื่องหนึ่งคุณหมวยแปลกใจไหม
คือ เรื่องอะไรคะ
เก้าอี้ทำไมมันชอบหมุนจังเลยเนี่ย <laughs> ผมพูดแล้วมันก็ชอบบิดขวานะ
ก็มันมีความไม่แน่นอนเหมือนดัชนีหุ้นไทย
ครับ มีความไม่แน่นอนนะครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอันมันเหวี่ยงกันนะครับก็คือ
ค่ะ
point สำคัญก็คือในสัปดาห์หน้าเนี่ยมันเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของการประกาศผลประกอบการนะครับตอนนี้เนี่ยมันจะมีประกาศไปแล้วกลุ่มธนาคารพาณิชย์กำไรในภาพรวมประมาณ
ค่ะ ค่ะ
4.5 หมื่นล้านบาท อีกกลุ่มหนึ่งก็มีอะไรครับกลุ่มพลังงาน
ค่ะ
มีประกาศไปบ้างแล้วเช่นสผ.นะครับ บางจาก
ค่ะ
รวมๆแล้วเนี่ยขาดทุนไปประมาณ 30,000 ล้าน
ค่ะ
นะครับเราเดาว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้ามีปตท.มาแจมด้วยเนี่ยก็น่าจะขาดทุนรวมกันทั้งหมดเนี่ย 60,000 ล้านสำหรับกลุ่มพลังงาน
ก็น่าจะลงอีก
ใจเย็นนะอย่าเพิ่งนะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยคือปิโตรเคมีเนี่ยมันมี
ค่ะ
IVL ประกาศไปแล้วขาดทุนนะครับแล้วก็ PTGC ก็ขาดทุนไปมา 4,000 กว่าล้าน
ค่ะ
รวมๆแล้ว3กลุ่มนี้เนี่ยทั้งที่ประกาศไปแล้วแล้วที่คาดว่าจะประกาศเนี่ยน่าจะขาดทุนรวมกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ย 20,000 ล้าน
ค่ะ
คือแบงก์กำไร 4.5 หมื่นเกือบ 50,000 นะครับเจอพลังงานขาดทุนเจอปิโตรขาดทุนเนี่ย
ค่ะ 60,000 ค่ะ
โดยรวมแล้วมันก็เลยจะเหลือสุทธิประมาณลบ 20,000
ค่ะ
มันมีนัยยะสำคัญยังไง 9 เดือนก่อนหน้านี้ในงวด 9 เดือนในปี 57 นะฮะ
ค่ะ
กำไรของตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 600,000 กว่าล้านผมจำตัวเลขเศษไม่ได้ก็ตีสัก 600,000 ล้านเนี่ยกว่าครึ่ง 300,000 กว่าล้านเนี่ยมันมาจากแบงก์พลังงานปิโตรอีก
ค่ะ
300,000 เนี่ยเป็นพวกกลุ่มอื่นๆแปลว่าอะไรไตรมาส
ค่ะ
4 ปีนี้ ครึ่งหนึ่งเนี่ยมันไม่มีมันติดลบด้วย
ค่ะ
งงไหมคือน้ำหนักของแบงก์พลังงานปิโตรเนี่ยมัน 55% ของกำไรโดยรวมที่ผ่านมาทั้งหมดจะเป็นตัวช่วยแต่ตอนนี้มันหายไปแล้วลบ 20,000 มันจะเกิดอะไรขึ้นนั่นหมายความว่าเดิมทีเนี่ยเรามีการคาดการณ์กันนะครับคือไม่ต้องคาดก็ได้
อืม
9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยของปี 57 เนี่ยตั้งแต่เดือน 1 ถึงเดือน 9 เนี่ยมันกำไร 600,000 มันเท่ากับปี
ค่ะ
56 9 เดือน
ค่ะ
แล้วไตรมาส 4 ของปี 56 เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 180,000 ถ้าเราอยากจะให้กำไรปี 57 เท่ากับปี 56 แปลว่าไตรมาส 4 เราต้องได้ 180,000 ถูกป่ะ
ค่ะ
นะครับ 180,000 เนี่ยมันต้องควรมาจากพลังงานเนี่ยอย่างน้อยๆก็ 90,000 ขออภัยแบงก์พลังงานปิโตรเนี่ย 90,000 และอีก 90,000 เนี่ยก็ไปแชร์กันระหว่างอื่นกลุ่มอื่นๆแต่ปรากฏว่าตอนนี้อีก 90,000 ที่เราคาดหวังเนี่ยไม่มี
ค่ะ
มันติดลบไป 20,000 เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น กลุ่มอื่นๆ
กลุ่มอื่นๆเนี่ยขอแค่ภาวนาให้ได้เท่าเดิมอะรวมกันออกมาแล้วกำไรในงวดไตรมาส 4 ปี 56 มันยังต่ำกว่าแสนเลย
ค่ะ
เพราะต่ำกว่าแสนมันจะเกิดเอฟเฟกต์อะไรเกิดขึ้น
เกิดอะไรขึ้นคะ
ในเมื่อ 9 เดือนของปี 57 เท่ากับ 9 เดือนปี 56 แต่ไตรมาส 4 ปี 56 ได้ 180,000 ไตรมาส 4 ปี 57 เนี่ยอาจจะไม่ถึงแสนเนี่ยแปลว่า
ค่ะ
EPS growth ทั้งปี 57 เนี่ยมันจะติดลบบานมากๆติดลบเยอะมากมันไม่ใช่แค่ 3% อย่างเดิมที่เราคาดไว้
ติดลบลงไปอีกเหรอคะ
เยอะมาก
แล้วมันจะมีผลต่อดัชนีหุ้นไทยยังไงคะ
เยอะมากอย่างน้อยเป็น 10%
เป็น 10%
เป็น 10% เกือบ 10 เกือบ 10 เกือบ 10 ติดลบเยอะพอมันติดลบแบบนี้ก็กลายเป็นว่า
คือ ค่ะ
EPS เดิมของปี 57 ที่เราประเมินไว้อยู่ที่ 88 บาทต่อหุ้นเนี่ย
ค่ะ
มันต้องหายไป
อืม
อาจจะเหลือเพียงแค่ประมาณ 83 บาทต่อหุ้น
ค่ะ
นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่า PE ตลาดณปัจจุบันถ้าใช้ 4 ไตรมาสย้อนหลังคือใช้กำไรปี 57 ทั้งปีเอามาคิดเป็น PE เนี่ยนู่นเลยมันก็จะบานขึ้นไปเป็น 20 เท่าขึ้นมาทันที
ค่ะ
หรือไม่ต้องเอาเป็น trailing PE ก็ได้เอาเป็นแบบ current PE มันก็ 20 เท่ากว่าอยู่ดีนั่นหมายความว่าหุ้นไทยตอนนี้แพงมาก
ค่ะตอนนี้อยู่บนค่าเฉลี่ย
แต่ว่า
PE เท่าไหร่คะ
ตอนนี้ถ้าเอาที่พูดมาเมื่อกี้ก็คือ 20 เท่า
20เท่าเลยเหรอคะ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราบอกว่าเราจะเอา forward PE ก็คือเอากำไรปี
อืม ประมาณเท่าไหร่คะ
58 ตอนนี้เรายังอยู่ที่บริเวณประมาณสักเอา103 บาทต่อหุ้นเอามาหารนะครับ103
ค่ะ
บาทเอาหุ้นเนี่ยเอามาหาร 1,600 เนี่ยคุณเหมยขอกดเครื่องคิดเลขก่อนได้ไหมนะครับ
ค่ะ
103 บาทนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ 1,603 นะครับ
ค่ะ
หารด้วย103ตอนนี้เนี่ย PE เราอยู่ที่
ก็ถือว่า
15.5 ถ้าเราใช้ earning ปี 58 ถ้าเรามองอนาคต
ไม่แพง
ลองนึกภาพนะครับปีที่แล้วเนี่ยเรามองดีทุกอย่างเราตอนแรกกะว่ากำไรปีที่แล้วเนี่ยจะประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
100 บาทต่อหุ้นด้วยซ้ำไป
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเหลือเพียงแค่ 83 บาทต่อหุ้น
อืม
ปีนี้เนี่ยเรากะว่า 103 บาทต่อหุ้นใช่ไหม
ค่ะ
มันจะหลุดเป้าไหม มันเป็นคำถาม มันจะเกิดความไม่เชื่อมั่น
อันนี้คือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยฐานของดัชนีเนี่ยมันอาจจะแพงเป็น PE 20 เท่า แต่ถามว่ามันน่าตกใจจนถึงขนาดให้หุ้นลงไหมผมว่าเขาทุกคนก็จะไปมองกันที่
ค่ะ
forward looking forward เพราะว่า
มองไปในอนาคต
เขามองว่ากลุ่มพลังงานก็ไม่น่าจะแย่เหมือนเมื่อปีที่แล้ว เพราะกลุ่มพลังงานมันเจอระดับราคาน้ำมันที่ปรับลงถึง
ค่ะ
50%
อาจจะมีโอกาสฟื้นก็ได้
ถูกต้องแต่โอเคพูดง่ายคือกำไรมีโอกาสฟื้น แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เราไม่สบายใจเอาแล้วอย่างนี้กำไรปี
ค่ะ
58 เนี่ย ไอ้ที่คาดกันไว้เนี่ยจะมีหลุดเป้าไหมอะไรหลายๆอย่างนะครับเพราะฉะนั้นภาพของความแพงเนี่ยมันก็เถียงไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องมองที่ปัจจุบัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วน performance ในอนาคตมันเป็นเรื่องความคาดหวังอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะคะและปัจจัยบวกที่เราจะคาดหวังล่ะคะมาผลักดันให้เซ็ตขึ้นหลังจากนี้ฟันโฟต่างชาติ
ใช่
QE จะเข้ามา จะมีเม็ดเงินเข้ามาหรือแม้แต่เรื่องของการลดดอกเบี้ย
ปัญหาก็คือ พอที่เห็นอันนี้เนี่ย
ค่ะ
มันก็กลายเป็นว่าแพง
อืม
พอแพงมันก็เป็นตัวขวางฟันโฟไง
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเราจะมองว่ากำไรในอนาคตจะเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องเห็นแนวโน้มที่มันชัดใช่ป่ะแนวโน้มที่มันชัดเนี่ยอย่างเช่นอะไรบ้างเช่นเราต้องส่งออกดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
กำไรบริษัทจดทะเบียนถึงจะมา GDP เราต้องดีขึ้น
ค่ะ
นะครับทุกๆอย่างเราต้องมีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นปรากฏว่า GDP เรามีแนวโน้มจะดีขึ้นไหม
ค่ะ
ส่งออกเนี่ย มีโอกาสที่จะไม่ดีด้วยซ้ำไป
ค่ะ
อย่างแรกนะครับเพราะว่าราคาสินค้าเกษตรเนี่ยมันตกต่ำแล้วเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงหน้าแล้ง
ค่ะ
ทั้งผลผลิตและก็ราคาไม่มีไม่ได้แล้วส่งออกอาจจะแย่แล้วถ้าเราเห็นว่า GDP เมื่อตอนไตรมาส 4 เห็นไหมครับที่ประกาศออกมาแล้วปรากฏว่าหลุดเป้าอีก
ค่ะ
GDP ว่ามองต่ำแล้วออกมาต่ำกว่าเดิมอีกสุดท้ายแล้วทั้งปีที่แล้วเนี่ยโตมาแค่
อืม
0.7% แย่มากเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะ
ค่ะ
revise GDP ลง
ค่ะ
GDP จะไม่ดีแล้วการขับเคลื่อนของภาครัฐปรากฏว่าเป็นยังไง การขับเคลื่อนของภาครัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นการเร่งรัดเบิกจ่ายงบประมาณติดค้างท่ออีกนะครับต่อมาอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของอะไรครับการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเห็นเซ็นสัญญาแล้วยังเพราะฉะนั้นภาพหลายอย่างเนี่ยโอ้โหมันดูขวางติดตากันไปหมดนะครับอย่างแรกก็คือ1
ค่ะ ยัง
PE เราแพงอย่างที่2 GDP เราก็อะไรก็ไม่รู้เราอาจจะมีความหวังอยู่เรื่องหนึ่งก็คือโอเคเรื่องลดดอกเบี้ยแต่ปรากฏว่าอะไร พอจะลดดอกเบี้ย เหมือนจะมีสัญญาณที่ดีมีสัญญาณที่ดีจากอะไรบ้างครับ1 GDP ไม่ดีนะครับอย่างที่ 2มีการประมาณการเงินเฟ้อเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างต่ำในปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ อืม
core inflation นะครับหรือจะเป็นตัว leader inflation นะครับทุกๆอย่างเนี่ยเขาก็คือปรับลงมาอย่างแบงก์ชาติเนี่ยเอาเงินเฟ้อโดยทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
ต่ำกว่า 1%
อ่า
แล้วเงินเฟ้อเมื่อเดือนมกราคมก็ติดลบให้เห็นแล้ว
ค่ะ
นะครับล่าสุดเนี่ย ทุกคนก็มองแล้ว ว่าน่าจะมีการลดดอกเบี้ยแต่ปรากฏว่าผมอ่านหนังสือพิมพ์
ค่ะ
2-3 วันที่ผ่านมาเราไม่ค่อยสบายใจเลย
อืม
โฆษกของแบงก์ชาติก็ออกมาบอกว่าการลดดอกเบี้ยไม่ได้ช่วยอะไร ไม่ได้ช่วยที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาได้การกระตุ้นเศรษฐกิจต้องขึ้นอยู่กับภาครัฐเป็นหลักมากกว่า
ค่ะ
ถ้าอารมณ์เป็นแบบนี้เนี่ยความเสี่ยงที่ 11 มีนาคมอาจจะไม่ลดก็ได้แต่ผมเชื่อว่าลดนะแต่ตอนนี้ก็เหลือมีอะไรมาขวางกักนู่นกักนี่อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นคือภาพปีนี้จริงๆคุณประกิตมองไงคะคือเอาแค่ไตรมาสหนึ่งก็ได้หรือว่าครึ่งปีแรกก็ได้
โอ้โหพูดไปพูดมาเมื่อกี้วนเหมือนพายเรือวนในอ่างเห็นไหม
คือเราไม่มีโอกาสที่จะขึ้นไปเลยเหรอคะเรามีความคาดหวังไหมคะ
สรุปแล้ว ก็คือเดาไม่ออกเลยเพราะว่าปัจจัยถ่วงมันเยอะมาก
ค่ะ
ปัจจัยความหวังก็มีเรื่อง QE ของทางญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรป
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างขวางมันทำให้ฟันโฟเนี่ยมันเข้ามายาก
ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราจะเริ่มทยอยเปิดสายแล้วกันนะคะแล้วก็จะแนะนำหุ้นเด่นด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่สายของนักลงทุนนะคะคุณผู้ชมค่ะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างทยอยโทรเข้ามาปรึกษาหุ้นกับคุณประกิตกันได้นะคะแล้วก็คุณประกิตจะมีหุ้นแนะนำด้วยนะคะไปที่สายของคุณดวงพรก่อนเลยแล้วกันนะคะคุณดวงพรสวัสดีค่ะ
อือฮึ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ECL ค่ะ ปิดไป3 บาท 6 สตางค์ค่ะ รับได้ไหมคะ
ตัวไหนนะคะ
ตัวไหน นะครับ
ECL
ECL นะคะจะซื้อนะคะค่ะ
E E E E
ค่ะค่ะได้ยินแล้วค่ะ
ECL 3 บาท 6 สตางค์ค่ะ รับได้ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ตอนนี้ก็เป็นหุ้น top pick ของคนที่นิยมการเล่น trading นะครับ
ค่ะ
ก็รับได้ไหมนะครับมันขึ้นอยู่กับเอาตรงๆนะครับขึ้นอยู่กับความกล้าหาญนะครับถ้าเกิดมีความกล้าหาญมากพอเนี่ยผมว่าก็สามารถลุยได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าราคาเนี่ยมันเพิ่งดีดขึ้นมาเมื่อวันศุกร์นี้เองนะครับมันก็โอเคมันอาจจะมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับมีโอกาสก็สามารถลุยได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราจะเล่นกับไฟเราก็ต้องรู้ว่าของมันร้อนนะฮะก็ถ้ามีการปรับลดลงมาต่ำกว่า2.90 บาทก็ควรต้องเลิกนะครับ
จุด stop loss อยู่ที่ 2.90 บาท
ใช่
ค่ะ
ครับ
คุณแนะนำแล้วคะคุณ
คุณหมวยมีอะไรติดอยู่ในคอหรือ คุณแนะนำมาไปคุณแนะนำก่อนเลยแล้วกันนะครับเวลาเหลือน้อยแล้วนะครับตอนนี้หุ้นที่ผมโปรดปรานเนี่ยจะมีอยู่3ตัวนะครับ3ตัวเนี่ยก็จะเป็นพวกเกี่ยวข้องกับพวกleasing
ค่ะ
กับพวกสินเชื่อซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นพวกเกี่ยวกับการเงินพวกกลุ่ม finance นะครับตัวที่มองว่าโดดเด่นที่สุดตอนนี้เนี่ยผมชอบเอเชียเสริมกิจ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราไปดูเหตุการณ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย พวกเกี่ยวกับไฟแนนซ์ทั้งหลายมาหมดเลย สวัสด์ นะครับเมืองไทย leasing อันนี้ก็คือพวก leasing ใช่ไหมต่อมาก็เป็นพวกเกี่ยวกับสินเชื่อพวก
ค่ะ
รถบรรทุกบ้างนะครับธานีมา
ค่ะ
แล้วต่อมาก็เป็นพวกสินเชื่อมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
กรุ๊ปลิสมานะฮะสุดท้ายแล้วเอเชียเสริมกิจซึ่งไม่เคยมาก็ต้องมาตามไปด้วยเพราะว่าเห็นธานีวิ่งไม่หยุดเลยนะครับเอเชียเสริมกิจก็มากราฟที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือกราฟเอเชียเสริมกิจนะครับณปัจจุบันเนี่ยธานีเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปถึงบริเวณประมาณ
ค่ะ
PE 13 เท่าแล้ว
เดี๋ยวเราขยับกราฟมาดูด้านซ้ายอีกนิดนึงนะคะสำหรับกราฟเองตอนนี้ถ้าเราดูจากราคาที่มีการขยับเพิ่มขึ้นเหมือนดูจากแท่งเทียนจะมีแรงซื้อใช่ไหมคะ
นะครับ ครับ เพิ่งมีเข้ามา
ค่ะ
ทำไมถึงเพิ่งมีเข้ามาเนี่ยก็เพราะว่าณวันนี้เอเชียเสริมกิจขออภัยตัวธานีเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปตั้ง5มันวิ่งขึ้นไปมา
ค่ะ
10% เอเชียเสริมกิจซึ่งนิ่งๆมานานก็ต้องวิ่งตาม
ค่ะ วิ่งตามเขาด้วย
ใช่วิ่งตามเพราะว่าธุรกิจมันเหมือนกันไงลิสซิ่งมันเป็นเรื่องของปล่อยสินเชื่อพวกรถบรรทุก
ค่ะ
นะครับซึ่งในส่วนของเอเชียเสริมกิจเนี่ยถามว่าทำไมเราถึงมองว่าโดดเด่นแล้วน่าเล่นก็เพราะว่าอย่างธานีเนี่ยมันไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ธานีเนี่ยตอนนี้เนี่ยไปถึง PE ประมาณ13เท่าได้13เท่านี่มันไม่ถือว่าแพงสำหรับกลุ่มนี้นะ
ค่ะ
จริงๆเราต้องซันโวกันไปประมาณสัก18เท่า
ตัวนี้13เท่า
โนธา
ธานี 13 เท่า
นีเนี่ยไป 13เท่าแต่เอเชียเสริมกิจเนี่ยวิ่งเห็นวิ่งขึ้นมาปุ๊ดป๊าดเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ตัวนี้
PE ยังแค่เท่าไหร่เอง PE แค่8เท่า
เท่าไหร่คะ 8เท่าเพราะฉะนั้นยังมีอัพไซด์
โอ้โห มันห่างกันเยอะมากซึ่งถ้าเราประเมินเอาที่กำไรของปี58ของเอเชียเสริมกิจเนี่ยไว้ที่2.40 บาทตังค์เนี่ยถ้าเราเอาแค่ PE สัก10เท่า PE 10เท่านี่ถือว่าถูกนะ
ค่ะ
ก็กลายเป็นว่า2.40 บาทอ๋อกลายเป็น24บาท
24 บาทนะคะ
ซึ่งก็แปลว่า upside ยังเหลืออีกค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับจาก22บาทจาก22 บาทไป24เนี่ยมันก็ได้จะได้อีกสักประมาณ
อันนี้ ค่ะ
10%
ในเชิงเทคนิคตัวนี้มีแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่คะ
โอ้ผมว่าก็จริงๆแล้วต้องไปที่ยอดเดิมโอกาสกลับไปที่บริเวณยอดเดิมสูงมากนะครับถ้าเราไปดูกราฟราย week นะครับเนี่ยผมขอสัก28อะในความเป็นจริงนะครับ
ค่ะ ค่ะต้องมีจุด stop loss ไหมคะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะคะ
ถามว่าทำไมต้องไม่ต้องเพราะว่าถ้าเราเอาตอนนี้เนี่ยเอเชียเสริมกิจจะจ่าย dividend ให้กับคุณถึง 6%
ค่ะพรุ่งนี้เคาะเลยนะคะ
นะครับ จ่ายปีละครั้งพรุ่งนี้เคาะเลยผมแนะนำเคาะได้เลยแต่ได้ของหรือเปล่าไม่ได้หรอกพรุ่งนี้วันอาทิตย์
ค่ะโอเควันจันทร์เคาะได้อย่าง
นะครับ
follow by ทันนะคะ
เคาะตอนนี้ก็ได้นะครับ เคาะไปนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือมันน่าซื้อมากนะครับแล้วก็เราเห็นธานีวิ่งขึ้นไปไม่หยุดแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเอเชียเสริมกิจเนี่ยมีโอกาสวิ่งตามมากแล้วถ้าเรามองเทรนในกำไรในอนาคตเนี่ยมันมีโอกาสเยอะนะครับที่กำไรไปเติบโตได้ตามเป้าหมายนะครับปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันน่าจะอยู่ที่ประมาณ2บาทต่อหุ้นปีนี้2.40 บาทนะครับก็เติบโตแปลว่าอย่างน้อยก็ 20% ในปีนี้นะครับ
ค่ะ
พอยต์สำคัญของเอเชียเสริมกิจมันอยู่ที่ตรงไหนผมมองว่ามันอยู่ที่การเปิด AEC พอมีการเปิด
ค่ะ
AEC เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของอะไรบ้างครับเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษไม่ว่าจะเป็นที่มุกดาหารที่อารยประเทศที่ตราดนะครับหรือแม้กระทั่งที่แม่สอดพอเอาเส้นแม่สอดไปมุกดาหารเนี่ยถ้าเปิด2จุดนี้ขึ้นมานั่นหมายความว่าเรากำลังจะเปิดท่อเชื่อมต่อระหว่างภูมิภาคด้วยกันนะครับเชื่อมจากกัมพูชาเชื่อมจากลาวเนี่ย
ค่ะ
ข้ามไปยังพม่า ลองคิดดูว่ารถบรรทุกมันต้องมีผ่านตรงนี้เนี่ยกี่แสนกี่ล้านคันผมเชื่อว่าจะมีการขอซื้อรถออกขอสินเชื่อรถบรรทุกเนี่ยเกิดขึ้นอย่างมากถ้ามีการเปิด
อืม
AEC
ค่ะแสดงว่ากลยุทธ์ในการซื้อนี่คือซื้อได้เลยไม่ต้องมีจุด stop loss แต่ว่าต้องมีระยะเวลาในการถือพอสมควร
คือข้อเสียของเอเชียเสริมกิจก็คือนิ่งที่ผ่านมานิ่งนะครับซื้อไปแล้วก็ได้แต่ปันผลแล้วมันนิ่งแต่ตอนนี้เนี่ยมีคนจุดให้เห็นแล้วนะครับซึ่งตามหลักการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยจุดขึ้นมาแบบนี้ด้วย
นิ่งค่ะ ค่ะ
volume แบบนี้อันนี้เป็นกราฟรายสัปดาห์นะครับจุดขึ้นมาแบบนี้ด้วย
ค่ะ
volume แบบนี้สังเกตได้ครับมันไม่เคยยิงอะไรขึ้นมาโหดขนาดนี้มาก่อน
ค่ะ
ผมเชื่อว่ามีต่อเนื่อง
ค่ะเพราะฉะนั้น
นะครับแล้วน่าจะไปได้ยาว
ลองไปดูกันต่อนะคะสำหรับตัวของ ASK นะคะช่วงนี้เดี๋ยวไปที่สายคุณลัคนากันเลยแล้วกันนะคะคุณลัคนาสวัสดีค่ะ
ใช่
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
รบกวนถามหุ้น UEC ค่ะ จะขายหรือถือต่อดีคะ
BEC เหรอคะ
UEC ค่ะ
UEC ซื้อต้นทุนเท่าไหร่คะ
4 บาท 5 สตางค์ค่ะ
4 บาท 5 สตางค์ค่ะ UEC หน้ากระดาน4
โอ้โห
บาท 16 สตางค์นะคะ ขอสั้นๆนะสำหรับกลยุทธ์นะคะ
ถามแต่ละตัวไม่ว่าจะเป็น ECL UEC นะครับแปลว่าคนฟังรายการคุณหมวยนี่ต้องเป็นนักขับรถนะครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ซิ่งอย่างเดียวเลยนะครับคือผมมองว่า
ค่ะ
UEC ยังสามารถถือได้นะครับภาพทางเทคนิคสวยมากนะครับแม้ว่า เมื่อวันพฤหัสเนี่ยจะมีการไล่ลงมาแล้วกดลงมานะครับผมคิดว่าไม่มีปัญหานะครับตราบใดก็ตามที่ยังไม่ได้ต่ำกว่านะครับราคาเปิดนะฮะเมื่อวันพฤหัสเนี่ยก็ยังคิดว่ายังสามารถที่จะถือได้นะครับราคาเปิดเมื่อวันพฤหัสนะครับก็อยู่ที่ประมาณ4.10
ค่ะ เท่าไหร่คะ
บาทนะครับ
ถ้าไม่ต่ำกว่า4 บาท 10 สตางค์ถือต่อ
ใช่ ผมก็เก็บต่อถือต่อ
แต่ ถ้าเกิดต่ำกว่า4 บาท 10 สตางค์ก็
ก็แปลว่าคนที่ซื้อเมื่อวันพฤหัสทั้งหมดไอ้ volume ที่เข้ามาเนี่ยเจ๊งซึ่งเป็นภาพที่ไม่ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้น4บาท
ค่ะ
10 สตางค์เนี่ยผมคิดว่านะครับก็เป็นฐานแนวรับสำคัญนะครับไม่ต่ำกว่านี้เราก็ถือต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ซึ่งถามว่าเป้าหมายมันที่เท่าไหร่นะครับก็เชื่อว่ามีโอกาส test 4บาท 50 สูงนะในระยะสั้นนะครับก็เป็นหุ้นที่น่า
ค่ะ ค่ะ
trading ในช่วงนี้นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็4 บาท 10 ดูเป็นจุด stop นะคะ
ย้ำว่าเป็นหุ้น trading นะครับ
trading นะคะอย่าถือลืมนะคะ
ถ้าจะเอาหุ้นแบบว่าสบายๆพื้นฐานดีปันผลสูงเป็น super growth stock
ค่ะ
เอเชียเสริมกิจ
ASK เมื่อกี้
ใช่ถ้าเราลองไปดูในตลาดหลักทรัพย์ก็ได้หรือถ้าเราไปดูที่ตามงานพวก
ค่ะ
Money Expo
ค่ะ
นะครับ Set in the City เนี่ยตลาดหลักทรัพย์จะมีทำเป็นคู่มือแจกอยู่แล้วหุ้น High Dividend หุ้น
ค่ะ
Super Growth Stock เนี่ยเอเชียเสริมกิจติดเป็นตัวแรกทุกครั้งเพราะอะไร
ค่ะ เพราะว่าปันผลดี
เพราะมัน เปล่าเพราะมันเป็นตัวอักษรขึ้นต้นด้วย A นะครับเขาก็เลยติดเป็นตัวแรกทุกอันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเอเชียเสริมกิจเนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้นเรียกได้ว่า top chart ของตลาดนะครับ
ค่ะ โอเคเดี๋ยวไปที่สายคุณอุดมรักขอไปสายสุดท้ายนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีทั้งสองท่านนะคะ อยากถามหุ้นสองตัวค่ะ
ค่ะ ขอตัวหนึ่งแล้วกันนะคะเวลาจำกัดค่ะ
ครับ
<laughs> ขออภัยด้วยนะคะ
เอ้ยอ๋อไม่เป็นไรค่ะอย่างนี้ขอสเต็กนะคะตอนนี้มีอยู่ที่25
สเต็กค่ะ
บาทนะคะอยากจะถือยาวไปถึงปีหน้าได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเราฟังคำแนะนำจากทางทีวีนะคะ
คืออย่างแรกมูลค่าพื้นฐานนะครับสำหรับตัวสเตคอนเนี่ยก็เราก็มองว่าไม่ได้ห่างจากราคาปัจจุบันมากนะครับมันก็อยู่ที่บริเวณ
ค่ะสเต็กนะคะ
26 บาท 43 ตังค์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มี upside อยู่ประมาณสัก 4.6% นะครับก็ถามว่าถือต่อได้ไหมผมอยากถือต่อนะ
ค่ะ ถือยาวปีหน้าได้ไหมคะ
สเต็กเป็นหุ้นที่มี backlog ค่อนข้างดีนะตอนนี้นะครับผมจำตัวเลขไม่ได้แล้วแต่ว่าปีนี้เนี่ยมันจะมีประเด็นให้เก็งกำไรเรื่องของการเข้าประมูลนะครับการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีต่างๆอยู่แล้วและที่สำคัญเนี่ย การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเงินนะครับ ก็น่าจะเริ่มทยอยรับรู้รายได้ นะครับน่าจะเริ่มทยอยรับรู้รายได้เข้ามาแล้วในปีนี้ค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสเต็กยังสามารถถือต่อได้นะครับยังมีประเด็นให้เก็งกำไรทั้งปีแล้วก็เป็นหุ้นที่สามารถถือยาวได้เพราะว่าโครงสร้างทางด้านการเงินเนี่ยแข็งแกร่งมากนะครับก็เชื่อว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ
ค่ะ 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 ถือได้นะคะถือค่ะนะคะสเต็กดูดีอยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีการก่อสร้างอะไรกันเกิดขึ้นจริงๆเซ็นกันจริงๆก็น่าจะวิ่งด้วย
ถือได้ครับถือได้ ครับ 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 ใช่ครับ
ค่ะก็รอนะคะถือทนค่ะมาที่สายคุณเอสายสุดท้ายเลยจริงๆนะคะคุณเอสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะถามหุ้น
เชิญค่ะ
UAC นะคะทุน
ค่ะ UAC
17 บาท 30ค่ะตักถือต่อได้ไหมคะขอบคุณนะคะ
ทุน เท่าไหร่นะคะ
17 17.30ค่ะ
17.30 เลยเหรอคะ
ค่ะ ถือต่อได้ไหมคะ
ราคาหน้ากระดาน 11 บาทนะคะ
โอ้โหถามแต่ละตัวนี่เป็นหุ้นที่
ค่ะ
เอเชียพลัสไม่ได้ cover ในเชิงพื้นฐานเลยนะฮะ
ดูในเชิงเทคนิคแล้วกันนะคะ
เทคนิคอย่างเดียวครับก็ถามว่าถือต่อได้ไหมผมไม่ชอบแล้ว
ค่ะ
นะครับการเทขายลงมาเมื่อวันพฤหัสเป็นอะไรที่ทำให้เราต้องจบกันนะครับ แต่ถามว่าถ้านักลงทุนมีอยู่ทำยังไงก็โอเคอยากถือทนได้ครับไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าถ้าต่ำกว่า 10.80 บาทเนี่ย ผมมองว่าต้องเลิกนะ
ขาย
คือเหตุการณ์เด้งขึ้นมาเมื่อวันศุกร์เนี่ย จริงๆแล้วเราอาจจะเรียกว่า dead cat bounce ก็ได้นะครับคือลงมาเด้งแล้วก็อาจจะกลับมาลงต่อนะครับมันยังมีความเสี่ยงอยู่แต่ว่ามันอาจจะพลิกกลับขึ้นไปเลยก็ได้เป็น
ค่ะ ค่ะ
V shape ก็ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงถือไปก่อนนะครับแล้วถ้าลงมาต่ำกว่า 10.80 บาทก็เลิกแต่ขาดทุน
ต้นทุนอยู่สูงเหมือนกันนะคะ
อย่างที่บอกฮะเลิก 10.80 บาทยังไงก็ต้องเลิก
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องตัดใจนะคะดูแนวโน้มไม่ดีค่ะ
นะครับ ครับ
เพราะว่าขายออกมาสักขนาดนี้นะคะ
ครับครับ
มาย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันสำหรับสัปดาห์หน้าค่ะ คุณประกิตคะสั้นๆค่ะ
ก็ดูกันที่วันจันทร์
ค่ะ
นะครับถ้าวันจันทร์เนี่ย 1,610 จุดยืนอยู่ได้เนี่ยผมคิดว่าสวยละไม่มีอะไรแต่ว่าถ้ามีการปรับลดลงมาต่อแล้วก็ต่ำกว่า
ค่ะ
1,597 เนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะลงต่อเนื่องถึง 1,583 นะครับ 1,583 เอาไม่อยู่ก็ลงต่อ
ค่ะ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยภาพนี้มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าวันจันทร์ยืนเหนือสักประมาณ 1,610 โอเคสบายใจ
หรือว่ายืนอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่าที่เปิดตลาด
หรือใช่ถ้าปิดตัวสูงกว่าเปิดเนี่ยแปลว่าโอเคแรงซื้อมันยังมีเติมเข้ามา
ก็ดูที่ Open
ใช่ใช่ครับ
นะคะว่า Open ที่เท่าไหร่
แต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงนะสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์โค้งสุดท้ายของการประกาศผลประกอบการคนจะเริ่มมองมากขึ้นว่าตลาดเราเฮ้ยมันแพง
ค่ะ ค่ะ
คนจะเริ่มมองกันมากขึ้นตอนนี้คนยังไม่ค่อยพูดกันถึงเรื่องนี้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเท่าที่เราประเมินตัวเลขมาเอเชียพลัสน่าจะเป็นเจ้าแรกที่กล้าระบุแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
ไตรมาส 4ปีที่ผ่านมาเนี่ยกำไรน่าจะหลุดเป้าเยอะมาก
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ตามกันต่อนะคะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะก็ยังไงไปตามคุณประกิตได้ที่
ครับ ครับ
Facebook ประกิตสิริวัฒนเกตก็ได้ด้วยเช่นกันวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวค่ะทิ้งท้ายกันช่วงนี้นะคะสำหรับสัมมนาดีๆนะคะสำหรับแฟนคลับรายการ Stop Loss ค่ะอยากจะไปตกปลาเป็นด้วยตัวเองนะคะเรียนรู้การลงทุนด้วยตัวเองค่ะพลาดไม่ได้นะคะสำหรับคอร์สเรียนหุ้นวันเสาร์และอาทิตย์ที่ 28-29 มีนาคมนี้นะคะวันเสาร์เต็มวัน 9 โมงถึง 5 โมงจะพบกับคุณประกิตเลยนะคะคุณประกิตจะมาสอน super trick ค่ะวิธีการเลือกหุ้นทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวและการหาหุ้นซิ่งด้วยนะคะส่วนวันอาทิตย์เต็มวันค่ะพบกับพี่ซันกระทรวงจารุศรีระนะคะสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ตลาดหุ้นไทยจะมาสอนการเลือกหุ้นสไตล์คนรุ่นใหม่นะคะ Hybrid Investor ค่ะเป็นการผสมผสาน Fundamental และ Technical เข้าด้วยกันนะคะซึ่งสูตรนี้เนี่ยจะเป็นสูตรที่จะช่วยสร้างให้พอร์ตเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพนะคะเราจะไปเรียนกันเต็มวันทั้งเสาร์และอาทิตย์นะคะที่โรงแรมอมรินทร์วอเตอร์เกตประตูน้ำนะคะบัตรราคา 1,900 บาท รวมราคา 2 วันเลยนะคะ โทรศัพท์เข้าไปจองที่นั่งค่ะ 02 338 3000 กด 3 ต้องรีบจองกันหน่อยนะ เพราะว่าเรารับจำนวนจำกัดจริงๆนะคะ ยังไงก็ไปเจอกับหมวยได้ในงานด้วยเช่นกัน แล้วก็เจอกับคุณประกิตแล้วก็พี่สันด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับในช่วงพูดคุยกับนักวิเคราะห์เดี๋ยวช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะคะ เราจะยังคงพูดคุยกันต่อกับนักลงทุนนะคะ เดี๋ยวพี่ซันจะพาไปพูดคุยกับคุณพิชัยค่ะ ช่วงหน้าค่ะ The Investor ค่ะ